ครับอรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ ที่เล้าไก่แจ้ด่านเกวียนนครราชสีมาเรานะครับ ก็ ถ่ายบรรยากาศการทำงานที่คอกมาให้ดูนะครับ ว่าการที่เราเลี้ยงไก่เนี่ยถ้าเรามีการวางแผนเรื่องของโรงเรือนที่ดีเนี่ยมันก็จะช่วยเรื่องงานต่างๆของเราได้นะครับ ที่เห็นนี่คือหลังคาของ เล้าไก่นะครับ ซึ่งเราใช้ประโยชน์เป็นที่จอดรถด้วยนะครับเนี่ยคือได้ประโยชน์ทั้งสองฝั่งทั้งสองอย่างเลยนะครับ ซ้ายขวาเราก็ทำเป็นกรงไก่นะครับ แต่สิ่งที่ได้วันนี้คือเราจะเห็นแสงแดดลอดเข้ามานะครับ แสงแดดลอดเข้ามาจากที่เราเปิดช่องไว้นะครับ พอแสงแดดลอดเข้ามาก็จะมาลงที่กรงไก่เลยเห็นไหมครับ นี่นะครับฉะนั้นเนี่ยไก่แดดก็จะเข้าไปในกรงด้วยนะครับ ไก่ก็ได้แดดอ่อนๆประมาณสักสิบยี่สิบนาทีนะครับ ก็คือแสงตรงนี้ก็ช่วงเช้าก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็จะลงมาจนหมดแล้วนะครับตัวแสงแดดเนี่ยมีวิตามินดีด้วยนะครับ มีประโยชน์ต่อไก่ ประโยชน์ต่อแม่ไก่นะครับ ช่วยทำให้แม่ไก่สมบูรณ์ขึ้นนะครับ ลดความชื้นในกรงนะครับทำให้ ความชื้นความอับชื้นต่างๆ ลดลงนะครับ แล้วก็ตัวไก่เองก็จะใช้แสงแดดสังเกตเวลาที่หน้าหงอนไก่แดงๆนะครับ ก็เกิดจากการที่ไก่กัดแดดได้แดดสักหน่อยก็จะสดชื่นนะครับ ได้ประโยชน์ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของการ ระบายอากาศ ก็จะไม่อับจะไม่ชื้นไม่อับนะครับนี่คือข้อดีหลาย ๆ อย่างของการที่มีแสงแดดลงมาที่คอกที่เล้าไก่นะครับ ก็อยู่ที่การออกแบบอยู่ที่การวางแผนงานของเรานะครับว่าอย่างเงี้ยเราก็คือจะลด การทำงานให้น้อยลงนะครับ แล้วก็เรื่องของพื้นที่ที่น้อยนะครับ แต่สามารถน้อยแต่มากก็คือว่าสามารถทำงานทำประโยชน์ได้มากขึ้น ทั้งเป็นที่จอดรถก็ได้ ทั้งเป็นที่เลี้ยงไก่ก็ได้นะครับเนี่ยคือใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย เรียกว่าเลี้ยงไก่กันบนอากาศเลย โดยการใช้คอนโดแบบนี้นะครับ เป็นชั้นชั้นชั้นนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆมีพื้นที่มี สถานที่มีที่ดินเยอะก็สามารถซอยเป็นช่องกว้างๆได้นะครับ เพราะว่าไก่เองเขาก็ ต้องการใช้พื้นที่ ในระดับหนึ่งนะครับเนี่ยคือ การแก้ปัญหาเรื่องของการ มีพื้นที่น้อยอย่างของผมเนี่ยคือมีพื้นที่น้อย ถ้าเพื่อนๆมีพื้นที่เยอะก็ใช้พื้นที่กว้างขึ้นได้นะครับ แต่มันก็จะมีข้อดีข้อด้อยก็คือตัวนี้ก็คือจะ ทำงานสะดวกนะครับทำงานสะดวกเก็บขี้เก็บอะไรได้สะดวกนะครับนี่ก็คือบรรยากาศยามเช้านะครับ อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ